ค่ำคืนวันลอยกระทงจังหวัดลำพูนคึกคัก นักท่องเที่ยวแห่ชมขบวนที่ตกแต่งอย่างสวยงามอลังการทั้ง 14 ขบวนอย่างล้นหลาม เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณข้างพิพิธภัณฑ์ปั๊มน้ำมัน3ทหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดลำพูน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลำพูน และประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ภายในงานค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาทีจากนั้นมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานส่วนราชการและภาคเอกชนที่นำขบวนแห่กระทงเข้าร่วมสร้างสีสันในการจัดงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดลำพูนในปีนี้อย่างยิ่งใหญ่จำนวน 14 ขบวนค่ะ
จากนั้นเคลื่อนขบวนบริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน3ทหารตามถนนอินทยงยศเลี้ยวขวาแยกประตู ช้างสีผ่านประตูท่านางผ่านวัดพระธาตุหริภุญชัยสิ้นสุดที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขามโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมเดินขบวนแห่กระทงใหญ่ที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
สำหรับบรรยากาศการเคลื่อนขบวนในปีนี้ค่ะจังหวัดลำพูนได้ประดับประดาตกแต่งเมืองลำพูนให้เต็มไปด้วยโคมหลากสีส่องสว่างทั่วเมืองในช่วงเทศกาลงานโคมแสนดวงที่จัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะเพื่อต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงานและถ่ายภาพเช็คอินเทศกาลโคมเมืองลำพูนได้ตลอดทั้งคืนค่ะ